วันนี้ไม่พูดเรื่องสู้รบกันจะพูดเรื่องความกังวล ก็คือยูเครนเนี่ย มีโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ประมาณ9โรง แล้วก็พลังงาน โรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ชื่อก็บอกเอาไว้ผลิตไฟฟ้า แล้วก็บางโรงเนี่ยทำหน้าที่ผลิตไฟฟ้าเพื่อส่งออกไปยุโรปนะเขาก็พึ่งพา พลังงานจากนิวเคลียร์ค่อนข้างเยอะในยุโรป หนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือโรงไฟฟ้าซาโปริเซียซึ่งเป็นโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของยุโรป นึกไม่ออกมันเป็นยังไงก็คล้ายๆโชนาบิลนะโชนาบิลก็เป็นหนึ่งในโรง พลังงานไฟฟ้าโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ของยูเครนที่เกิดอุบัติภัยเมื่อประมาณเกือบ20 ปีที่แล้ว ทีนี้ซาโปริเซียเนี่ยมันเป็นพื้นที่หรือแคว้นที่เป็นสนามรบหรือสมรภูมิการต่อสู้ระหว่างรัสเซียกับยูเครนมันอยู่ทางใต้นะ ต่อจาก แถวแถวเคอร์ซอนจะลงต่อไปยังไครเมีย แล้วรัสเซียเนี่ยยึด พื้นที่นั้นได้แบบน่าจะ 70-80% คือยึดได้เกือบทั้งหมดแล้ว รวมถึงจุดที่ชื่อโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ซาโปริเซียด้วย ทีนี้พอรัสเซียยึดไปแล้วยึดไปได้ตั้งแต่ช่วงต้นสงครามเลยช่วง 3-4 เดือนแรกก็ยึดได้แล้วมันก็มีการช่วงแรกเนี่ยมีความพยายามจะยึดคืน กลับนะยูเครนพยายามจะยึดคืนกลับแล้วก็เกิดการต่อสู้กันจน IAEA บอกว่าเฮ้ยเลิกเพราะอยู่ไปสู้กันตรงเนี้ยเดี๋ยวถ้าเกิดมันเกิดอุบัติภัยด้านนิวเคลียร์มันจะซวยกันหมดนะเพราะฉะนั้นการต่อสู้แถวๆนั้นมันก็เลยราไป แต่ปรากฏวันนี้ มีประเด็นใหม่ เพราะว่า เซเลนสกี้ออกมาบอกว่าโรงไฟฟ้าแห่งนี้กำลังอยู่ในความเสี่ยงเนื่องจากไอ้เครื่องหล่อเย็นของโรงไฟฟ้าเนี่ยมันไม่ทำงานมาอาทิตย์หนึ่งแล้ว เนื่องจากการโจมตีของรัสเซียแล้วมันจะทำให้เกิดปัญหา นิดหนึ่งนะคะโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ซาโปริเซียเนี่ยมีเตาปฏิกรณ์ทั้งหมด6เตาด้วยกัน แล้วก็ผลิตไฟฟ้า20%ที่ใช้ยูเครน ทีนี้ พอรัสเซียยึดไปเนี่ย การผลิตไฟฟ้าก็ต้องหยุดไป แต่ เตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ยังอยู่ เพราะมันเอาออกมาไม่ได้นะการจะปลดระวางโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เป็นงานใหญ่มากเพราะฉะนั้น เตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ยังอยู่หมายความว่า ไอ้แท่งนิวเคลียร์ซึ่งใช้เป็นที่ก่อกำเนิดพลังงานเพื่อผลิตไฟฟ้าเนี่ย มันยังมีความร้อนอยู่ร้อนระดับแบบไฟประไลกันเลยอ่ะมันถึงผลิต พลังงานได้ ทีนี้ที่ผ่านมาเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่มีการผลิตไฟฟ้าจากโรงไฟฟ้าซาโปริเซีย แต่อย่างที่บอกเนี่ย เตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ถึงแม้จะปิดไปแล้วแต่ว่าไอ้แท่งนิวเคลียร์เนี่ยมันยังมีพลานุภาพอยู่ เขาทำยังไงเพื่อไม่ให้มันร้อน จนกระทั่งมันเกิดการระเบิด สิ่งที่เขาทำก็คือต้องมีระบบหล่อเย็นนะโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ทุกแห่งจะต้องมีระบบหล่อเย็นเพื่อที่จะไปทำให้อุณหภูมิในเตาปฏิกรณ์เนี่ยมันไม่ถึงจุดที่มันระเบิด เหมือนกับโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ฟุกุชิมะ ทีนี้ปรากฏว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาผู้นำยูเครนบอกว่าตอนนี้ สถานการณ์ที่โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ซาโปริเซียวิกฤต เพราะว่า
Роботи після удару
มันมี
удар був
สายไฟ
центру міста.
ซึ่งเชื่อมต่อไฟฟ้า
Постраждали.
สำหรับระบบหล่อเย็นเนี่ย เสียหาย แล้วรัสเซียไม่ยอมให้เจ้าหน้าที่เข้าไปซ่อม
Чернігівщина – це фактично
คือถ้าเกิด
тіні повітряної загрози.
แท่งนิวเคลียร์ไม่มีระบบหล่อเย็น มันจะเกิดความร้อนจนถึงขั้น ละลายเขาเรียก nuclear meltdown นะเหมือนฟุกุชิมะเลย แล้วมันก็จะเกิดการกระจายของกัมมันตรังสี นะ
Двоє маленьких дітей.
เซเลนสกี้บอกว่า
Ручки.
เตานิวเคลียร์เนี่ยไม่ได้มีไฟฟ้าไปหล่อเย็น7วันละ ถือว่านานที่สุดนับตั้งแต่รัสเซียยึดโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ซาปอริเซีย แต่มันยังไม่เกิดภาวะการหลอมละลายของแท่งนิวเคลียร์เพราะว่าตอนนี้ มีเครื่องปั่นไฟ ทำให้ระบบหล่อเย็นยังทำงานได้อยู่เพราะระบบหล่อเย็นต้องอาศัยไฟฟ้าใช่ไหมแต่ตอนนี้ ที่ต้องออกมาบอกชาวโลกว่าเฮ้ยช่วยกัน มันกำลังอันตรายเพราะว่ามันมีเครื่องปั่นไฟดีเซลตัวหนึ่ง ไม่ทำงานแล้ว ถือว่านี่อันตรายมากๆแล้วก็เป็นภัยคุกคามต่อทุกคนโดยเฉพาะในยุโรปเพราะว่าถ้าเกิดนิวเคลียร์มัน meltdown มาเนี่ย กัมมันตรังสีเนี่ยมันจะแผ่ออกมาแล้วมันไม่เลือกหน้านะว่าคุณเป็นรัสเซียคุณเป็นยูเครนคุณเป็น Polish หรือว่าอยู่เป็นอะไรก็ตามทุกคนจะได้รับผลกระทบหมดนะเดี๋ยวฟังเสียงดูค่ะ อันนี้น่าสงสารมากนะโรงไฟฟ้านิวเคลียร์แห่งเนี้ยเพราะว่าเป็นครั้งที่10แล้วที่เตาปฏิกรณ์เนี่ยมันถูกตัดขาดจากระบบโครงข่ายไฟฟ้านับตั้งแต่เกิดสงครามไม่ใช่ครั้งแรกนะแต่ว่าครั้งนี้ยาวนานที่สุด ล่าสุดนะคะรัสเซียยังไม่ให้ความเห็นต่อ การแถลงของเซเลนสกี้หรือสถานการณ์ในโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ซาโปริเซียแต่ที่ผ่านมาเนี่ยก็มักจะโทษกันไปมาว่า เป็นต่างคนต่างเป็นสาเหตุของการทำให้เกิดปัญหาที่โรงไฟฟ้านะ IAEA หรือว่าทบวงการ ปรมาณูระหว่างประเทศว่ายังไงบ้าง IAEA ออกแถลงการระบุนะคะบอกว่ากำลังติดต่อกับทั้งรัสเซียและยูเครนอย่างต่อเนื่อง เพื่อเร่งให้โรงไฟฟ้าเนี่ยสามารถกลับมาเชื่อมต่อกับระบบโครงสร้างหรือว่าโครงข่ายไฟฟ้าให้เร็วที่สุด โดยราฟาเอล กรอสซี่นะคะผอ.ใหญ่ของ IAEA บอกว่าแม้โรงไฟฟ้ากำลังพึ่งพาเครื่องปั่นไฟดีเซลอยู่ตอนนี้เพื่อรับมือสถานการณ์ฉุกเฉินแต่มันอันตรายมากเพราะว่าหลุดจากนี้ไม่มีแนวป้องกันแล้วก็คือเครื่องปั่นไฟนี่เป็นลมหายใจสุดท้ายแล้วคือถ้าเกิดเครื่องปั่นไฟ สมมติน้ำมันหมดหรือว่าพังไปเนี่ยนะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือการหลอมละลายของแท่งนิวเคลียร์ เพราะว่า พี่นาเคยไปเจอของจริงที่ฟุกุชิมะ มันเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมก็คือโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ฟุกุชิมะไดจิมันอยู่ริมมหาสมุทรแปซิฟิกเนาะแล้วสึนามิมันพัดเข้ามาใช่ไหม ตอนนั้นเนี่ยโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ยังไม่เป็นไรนะแต่ที่มันเป็นเนี่ยคือไอ้ เครื่องกำเนิดไฟฟ้าคือไอ้ตัวอาคารที่มันใช้ ปั่นกระแสไฟฟ้าเพื่อเอามาเลี้ยงระบบหล่อเย็นไม่ให้เตาปฏิกรณ์มันร้อนเกินไปเนี่ยไฟฟ้ามันตัด พอตัดปั๊บเนี่ยตอนนั้นมันโกลาหลมากในฟุกุชิมะแล้วก็แบบมันวุ่นวายปั่นป่วนไปหมดเพราะว่าสึนามิเนี่ยน้ำมันเข้ามาเยอะ กว่าจะ แก้ไขให้ไฟฟ้ากลับมาได้เนี่ยก็สายเกินไปละเพราะว่า ไอ้แท่งนิวเคลียร์มันหลอมละลายแล้วแล้วก็ก่อให้เกิดหายนะทางด้านนิวเคลียร์ที่ใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาตินะอันนี้เขาบอกว่า ตอนนี้ที่มันเลี้ยง ระบบหล่อเย็นอยู่เนี่ยคือเครื่องปั่นไฟแล้วถ้าเกิดมันดับไปน้ำมันหมดเนี่ยจะทำยังไงนะเพราะฉะนั้นราฟาเอล กอสซี่บอกว่าขอร้องให้ทั้งรัสเซียและยูเครนคำนึงถึงตรงนี้เพราะว่าจะไม่มีใครได้ประโยชน์จากอุบัติภัยทางนิวเคลียร์เลยนะ ตอนนี้ IAEA มีเจ้าหน้าที่ตรวจสอบประจำการอยู่ที่ซาโปริเซีย แล้วก็โรงงานนิวเคลียร์อีก3แห่งของยูเครนนะ ไปดูอีกมิติหนึ่งนะคะก็คือเรื่องของการทำสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนเพราะว่า ช่วงเนี่ย1 เดือนที่ผ่านมาเราเห็นท่าทีทรัมป์เปลี่ยนไปแล้วก็ยังไม่กลับนะคือเปลี่ยนมาครั้งนี้เนี่ยปกติแกจะเปลี่ยนไปแล้วเปลี่ยนกลับภายในวัน2วันเนาะแต่นี่แกเปลี่ยนมา 2-3 อาทิตย์แล้วยังไม่เปลี่ยนกลับ แล้วก็คนใกล้ตัวอีกคนหนึ่งก็มีทิศทางการพูดไปแนวเดียวกับทรัมป์ก็คือคิดแคนล็อกนะคนนี้เป็นผู้แทนพิเศษประจำยูเครนของทรัมป์ แล้วก็เป็นคนที่รู้สถานการณ์ในยูเครนดีมากคนหนึ่งแกไปยูเครนบ่อยไปคีฟบ่อยนะ